สวัสดีค่ะพบกันในคลิปนะคะกับช่อง Panita ป้าอ้อน Aonna Norway นะคะยังไงฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจกันด้วยค่ะคลิปนี้ป้าอ้อนจะพามาทำวุ้นกะทินะคะวุ้นกะทิหน้าสาคูนะคะ ในพิมพ์ แช่ไข่นะคะ อัตราส่วนก็จะประมาณนี้นะคะ อัตราส่วนทั้งหมดนะคะแล้วเราก็จะมาแยกเป็น สาคูต้มก่อนนะคะแล้วก็ เป็นหน้ากะทิเป็นวุ้นกะทินะคะ อันนี้อัตราส่วนของต้มสาคูค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เรามาต้มสาคูกันค่ะด้วยน้ำ5 เดซิลิตรนะคะใส่ใบเตยเพื่อให้กลิ่นหอมนะคะ ต้มสักพักหนึ่งได้กลิ่นหอมแล้วนะคะเราก็ใส่เม็ดสาคูลงไปค่ะ หมั่นคนไปเรื่อยๆนะคะคนจนใกล้สุกเห็นเป็นเม็ดไข่อึ่งนะคะ วิธีต้มสาคูนี้นะคะต้มสาคูให้ใกล้สุกนะคะค่อยใส่น้ำตาลลงไปนะคะ จะเห็นว่าเป็นเม็ดไข่อึ่งแล้วประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่น้ำตาลค่ะ เราแบ่งน้ำตาลจากอัตราส่วนนะคะแบ่งมา3ช้อนโต๊ะนะคะ เราก็มาใส่ในสาคูต้มนะคะ เสร็จแล้วตัดด้วยเกลือไปครึ่งช้อนชาค่ะแบ่งในอัตราส่วนมาค่ะ คนไปเรื่อยๆค่ะคนจนน้ำตาลละลายเลยนะคะ หยดสีเหลืองไปนิดหน่อยค่ะเพราะว่าป้าอ้อนจะทำสีเหลืองนะคะ เป็นสีผสมอาหารสีเหลืองนะคะ ใส่ไปนิดหน่อยเพื่อให้สวยงามนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ คนจนข้นค่ะ แล้วก็ให้สีเข้ากันนะคะ แล้วเราก็พักไว้นะคะ จะเห็นว่าทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เราก็พักไว้ก่อนค่ะ เสร็จแล้วเรามาต้มวุ้นกันนะคะ วุ้นนี้ 3 ช้อนโต๊ะในน้ำ 5 เดซิลิตรนะคะ เราแช่ 15 นาที แล้วเราค่อยมาคนแบบนี้นะคะ คนจนวุ้นใสนะคะ ก่อนที่เราจะใส่น้ำตาลค่ะ คนจนวุ้นสุกนะคะ คนด้วยไฟอ่อนไปเรื่อยๆ เพื่อผลที่ได้รับวุ้นจะไม่ละลายนะคะ เติมน้ำตาลทรายไป 280 กรัมนะคะ เพราะน้ำตาลทรายที่เราชั่งไว้ 300 โดนแบ่งไปใส่ต้มสาคู 3 ช้อนโต๊ะแล้วนะคะ เราก็เหลืออีก 280 กรัม เราก็มาใส่ในเนื้อวุ้นค่ะ คนให้ใสเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็เติมกะทิ 1,000 กรัมนะคะ กะทินี้เราน้ำหนักเราชั่งนะคะ เราไม่ได้ตวงค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ คนให้ไม่ให้เดือดนะคะ เติมเกลือลงไป 2 ช้อนชานะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ คนด้วยไฟอ่อนไปประมาณสัก 20 นาทีค่ะ เพื่อวิธีการทำนี้เพื่อเนื้อวุ้นจะไม่ละลายนะคะ หลังแช่เย็นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ตักเนื้อวุ้นที่เราคนได้แล้ว เอามาผสมกับสาคูนะคะ ตักมาประมาณ 2 ถ้วยสำพีนะคะ เราสังเกตเนื้อสาคูเอานะคะ คนให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำสาคูนั้นมาใส่แบบพิมพ์นะคะ ป้าอ้อนทำสนุกสนุกใช้แบบพิมพ์แช่ไข่นะคะ อยากทำในเทศกาลอีสเตอร์นะคะ ทำด้วยสีเหลือง แล้วก็เป็นรูปไข่ ป้าอ้อนทำในงานเลี้ยงของเทศกาลอีสเตอร์ในบ้านนะคะ งานพักผ่อนค่ะ ก็จะทำให้เป็นรูปไข่แบบนี้นะคะ เราเติมสาคูไปให้เต็มแบบพิมพ์เลยค่ะ ก็เป็นสวยงามอีกแบบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็นำวุ้นที่เราเคี่ยวไว้ วุ้นกะทิสีขาวนี้นะคะ เราก็นำมาเติมในแบบพิมพ์ค่ะ ใช้สี่สัพพีนะคะ 4ถ้วยสัพพี ก็จะได้1ถ้วยพอดีนะคะ เราก็นำมาค่อยๆราดแบบนี้นะคะ ราดลงแบบพิมพ์ไข่ค่ะ ป้าอ้อนทำสนุกสนุกใครมีแบบพิมพ์อะไรก็ทำนะคะ ต่อมาเป็น4สัพพีอีก1ถ้วยนะคะ เราก็มานำมาเติมเป็นสีเหลืองนะคะ เป็นสีหวานค่ะ เรานำมาสลับกับสีขาวนะคะ เพื่อให้เป็นวุ้นชั้นนะคะ วุ้นกะทิชั้นเหลืองชั้นขาวนะคะ ก่อนราดก็รอจนวุ้นแข็งตัวนิดนึงนะคะ ต่อมาเราก็นำสีขาวมาเติมอีกครั้งนะคะ ในแบบพิมพ์นี้นะคะ กรณีที่ไม่ให้วุ้นเย็นและแข็งตัวเร็วนะคะ ป้าอ้อนก็อุ่นไว้ในเตานะคะ หรือใครจะอุ่นไว้ในหม้อน้ำร้อนอีกหม้อหนึ่งก็ได้นะคะ เราก็ราดสีเหลืองสลับกันไปแบบนี้ค่ะ ใครไม่มีถาดแบบนี้ก็สูตรนี้เอาไปทำในแบบพิมพ์ต่างๆก็อร่อยนะคะ เสร็จแล้วเรารอให้เย็น 3 ชั่วโมงนะคะ เพื่อให้วุ้นเซ็ตตัวนะคะ เราก็นำออกมาแบบพิมพ์ออกจากแบบพิมพ์นะคะ เราก็เคาะๆนิดนึงนะคะ เพื่อให้แบบพิมพ์นั้นจะล่อนออกง่ายนะคะ สวยงามแล้วก็ทำด้วยความ สนุกสนานน่ารักของแบบพิมพ์นะคะ เมื่อเรากลับด้านนะคะ เราก็ใช้วัสดุอะไรก็ได้ที่ ทำให้วุ้นนั้นร่อนออกจากพิมพ์ง่ายนะคะ แทงรอบๆนะคะ แล้วก็ ให้วุ้นร่อนออกจากแบบพิมพ์ง่ายๆค่ะ เสร็จแล้วเราก็กลับด้านเอามาเคาะหน่อยนะคะ เราเห็นว่าพอจะร่อนแล้วนะคะ เราก็ยกแบบพิมพ์ออกเลยค่ะ สวยงามไหมคะเพื่อนๆ น่าทานอีกรูปแบบหนึ่งนะคะสำหรับ วุ้นกะทิหน้าสาคูนะคะ สีเหลืองๆทรงรูปไข่นะคะ ใครจะทำสนุกสนุกทานอาหารเป็นของหวานทานอาหารร่วมกันในเทศกาลอีสเตอร์ได้นะคะ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับป้าอ้อนด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันคลิปหน้านะคะ
유난 히도 캄 캄
จะพบเมนูอะไรต่อไปนะคะ
한 밤에 나 홀로 너 를 생 각하 네.
ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจและการติดตามและก็การนำสูตรและวิธีทำ
이 런 기분 설 명할 수 없 어. 원 래 이 맘 쯤
อาหารหรือว่าขนมหวานไปใช้นะคะ
너 와 의 여행을 생각했었는 데 yeah.
สวัสดีค่ะ
네가 좋아하던 와인과 선물을 주.